คิวงะว่ะ
โอ้ยใช่ใกล้มากเลยเรือเลยวะ
น่าจะ阿拉สก้าอ๋อยืนยันครับ阿拉สก้ายืนยัน
ไอ้5 โลใกล้มากเลยคุณทีม
แล้วแบบ ตอนนี้ผมเลงไอ้ตัวขวาเป็นคองโกผม
ใช่ใกล้มากเราเนี่ย
โอ้ยเฮียนี่เฮียอะไรเนี่ยมี阿拉สก้าบุกกลางอ่ะ
ไอ้ตัวเดียวไม่
ใช่ใช่ยิงอยู่ยิงอยู่รีบไฟไหม้รีบไฟไหม้
เรือใหญ่พร้อม รอวัดระยะ 3
ไฟขวาเลยน้อย
2 1
ไฟเออ
ไปอ่ะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว อุ้ยโอ้ยเจ็บหนักโอ้ยลางระเบิด
อุ้ย
สวยครับครั้งแร
มีลำจะได้มีลำ
เช็ดสักครู่โหลดปืนอยู่โหลดแล้วไม่งั้นมันคนนี้ไม่ต้องกินข้าวปั้นนี่เฮีย
เร็วๆ
รู้ยิงไปยิงไปยิงไปยังไม่ได้ไปว่าจม
ไอ้นี่มันฮูดเจอฮูดฮูดอยู่นี่ด้วยไอ้นี่ฮูด
เล่นเรือแม่งโคตรกระตุกเลย
โอ้ยเซิร์ฟเวิร์ดโอ้ยเซิร์ฟเวิร์ด
เออเซิร์ฟเวิร์ดโอ้ยเซิร์ฟเวิร์ดมากเลย
เรียบร้อยคองโกแตก
แม่ง
อ่ะได้แหละได้ละคนมันอยู่ไหนวะหาคนไม่เจอเลยอ่ะ
ยิงกี่เบอร์
響け確かな勝負鳴りやまぬように忘れられぬ傷を。
เอาละก็สวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรือประจันบานลำแรกในช่องของเรา กล่าวทักทายเจ้า Bismarck นั่นเอง Bismarck เป็นเรือประจันบานลำแรกในชั้น Bismarck จากทั้งหมด 2 ลำที่สร้างให้กับกองทัพเรือเครกมารีนของนาซีเยอรมัน ตั้งชื่อตามออตโต วอน Bismarck อดีตนายกรัฐมนตรีของเยอรมนี ตัวเรือนั้นเริ่มวางกระดูกงูที่อู่ต่อเรือบลอมแอนด์วอสในเมืองฮัมบูร์กเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 1936 และปล่อยลงน้ำในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1934 การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ในเดือนสิงหาคมปี 1940 และก็นำเข้าประจำการในกองทัพเรือเยอรมนี Bismarck และเรือพี่น้องของมันเทอร์พิสถือเป็นเรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดที่เยอรมนีเคยสร้าง และเป็นหนึ่งในเรือที่ใหญ่ที่สุดที่มหาอำนาจยุโรปเคยสร้างขึ้น Bismarck มีความยาว 250.5 เมตร และมีความกว้าง 36 เมตร ซึ่งความกว้างนี้ถือว่าผิดจากปกติ แต่ก็ช่วยให้มันกินน้ำตื้นลง และเพิ่มความมั่นคงของเรือเมื่อยิงปืนใหญ่เต็มกำลัง เมื่อเรือบรรทุกเต็มที่ Bismarck จะมีระวางขับน้ำ 50,900 ตัน นั่นมากกว่าข้อระบุที่กำหนดไว้ในข้อตกลงทางเรือของอังกฤษและเยอรมัน โดยน้ำหนักของเรือราว 44% เป็นแผ่นเกราะป้องกัน เรือนั้นใช้เครื่องจักรไอน้ำแบบกังหันจำนวน 3 เครื่อง รับไอน้ำจากหม้อไอน้ำ 12 ลูก และขับเคลื่อนเพลาขับใบจักรจำนวน 3 ชุด ทำความเร็วได้สูงสุด 30.8 นอต บนเรือนั้นมีแท่นยิงเครื่องบินทะเลจำนวน 4 ลำ แบบ อาโด 196 ซึ่งใช้สำหรับปฏิบัติการลาดตระเวน โดยเมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จ เขาจะใช้เครนยกเครื่องบินขึ้นจากทะเลเพื่อกลับขึ้นเรือกำลังพลประจำการบน Bismarck มีทั้งหมด 2,092 นาย เรือลำนี้ติดตั้งปืนรวมทั้งหมด 62 กระบอก โดยมีปืนหลักขนาดใหญ่ 38 เซนติเมตรจำนวน 8 กระบอก จัดเป็นคู่ในป้อมปืน 4 ตำแหน่ง ซึ่งตั้งชื่อตามลำดับจากท้ายเรือมายังหน้าเรือว่า โดรา ซีซ่า บรูโน และแอนทอน แต่ละลำกล้องของปืนใหญ่เหล่านี้มีน้ำหนักมากกว่า 1,000 ตัน นอกจากนั้นยังมีปืนขนาด 15 เซนติเมตรจำนวน 12 กระบอกในป้อมปืน 6 ตำแหน่ง ปืนต่อสู้อากาศยาน 10.5 เซนติเมตรจำนวน 14 กระบอกในป้อมปืน 7 ตำแหน่ง ปืนต่อสู้อากาศยาน 3.7 เซนติเมตรจำนวน 16 กระบอกในป้อมปืน 8 ตำแหน่ง และสุดท้ายขนาด 2 เซนติเมตรจำนวน 12 กระบอกติดตั้งแบบเดี่ยวหรือแบบ 4 ลำกล้อง ปืนใหญ่หลักนั้นสามารถยิงได้เพียงนาทีละ 2 นัด และกระสุนที่หนักถึง 800 กิโลกรัม สามารถยิงได้ไกลถึง 22.7 ไมล์ หรือประมาณ 36.5 กิโลเมตรเลยทีเดียว เรือลำนี้ถูกทาสีลายพรางแบบบอลติก ด้วยลายเส้นเฉียงสีดำและขาวบนตัวเรือ เพื่อพรางรูปร่างเมื่อมองจากเรือข้าศึก นอกจากนี้ยังมีการเพ้นลายคลื่นปลอมบริเวณหัวเรือและท้ายเรือ เพื่อให้ดูเหมือนเรือนั้นมีความสั้นกว่าความเป็นจริง ในประวัติการรบของมันเพียง 8 เดือนนั้น Bismarck ออกปฏิบัติการเชิงรุกเพียงครั้งเดียวในเดือนพฤษภาคมปี 1941 ซึ่งกินเวลาทั้งหมดถึง 8 วัน ภายใต้รหัสว่า Reizübung ภารกิจร่วมกับเรือลาดตระเวนหนัก Prince Eugen ฝ่าเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อโจมตีเรือสินค้าของพันธมิตรที่แล่นระหว่างอเมริกาเหนือและสหราชอาณาจักร อย่างไรก็ตาม เรือทั้งสองลำถูกตรวจพบหลายครั้งบริเวณนอกชายฝั่งสแกนดิเนเวียทำให้กองทัพเรืออังกฤษระดมกำลังเพื่อสกัดเส้นทางของพวกมัน ในการรบที่ช่องแคบเดนมาร์ก เรือประจันบานเร็ว HMS Hood เปิดฉากยิงใส่ Prince Eugen ก่อน ซึ่งน่าจะเกิดจากความผิดพลาดทางการจำแนกเรือ ขณะที่ HMS Prince of Wales เข้าปะทะกับ Bismarck ในการต่อสู้ครั้งนี้ Hood ถูกยิงจนระเบิดและจมโดยการยิงประสานจาก Bismarck และ Prince Eugen ส่วน Prince of Wales นั้นได้รับความเสียหายจนต้องถอนตัว อย่างไรก็ตาม Bismarck เองก็ถูกยิง 3 นัดจาก Prince of Wales จนเสียหายมากพอที่จะต้องยุติภารกิจโจมตี การจมของฮูดนั้นทำให้ราชนาวีอังกฤษไล่ล่า Bismarck อย่างไม่ลดละ โดยระดมเรือรบจำนวนหลายสิบลำ 2 วันต่อมาในขณะที่ Bismarck กำลังมุ่งหน้าไปฝรั่งเศสที่ถูกยึดครองเพื่อซ่อมบำรุง มันถูกโจมตีโดยเครื่องบินตอร์ปิโดแบบ Fairey Swordfish จำนวน 15 ลำจากเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Ark Royal หนึ่งในตอร์ปิโดสามารถโจมตีโดนระบบหางเสือจนไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ ในสมรภูมิสุดท้ายของเช้าวันรุ่งขึ้น Bismarck ซึ่งอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส ต้องปะทะกับเรือประจันบานอังกฤษ 2 ลำ และเรือลาดตระเวนหนักอีก 2 ลำ มันถูกยิงเสียหายอย่างรุนแรง พร้อมกับมีการสูญเสียชีวิตจำนวนมาก ในที่สุดลูกเรือก็ได้ทำการจมเรือตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกยึดโดยฝ่ายอังกฤษ และเพื่อให้สามารถลดการสูญเสียเพิ่มเติมได้ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นพ้องว่าความเสียหายจากการรบเพียงพอที่จะทำให้เธอจมในที่สุด ซากเรือถูกค้นพบในเดือนมิถุนายนปี 1989 โดยโรเบิร์ต แบลเลิร์ต และต่อมามีการสำรวจเพิ่มเติมโดยหลายคณะสำรวจอื่นๆ และสำหรับใน War Thunder ของเราเนี่ยนะ คือพี่ยังไม่มีหรอกเจ้า Bismarck เนี่ย แต่วันนี้ต้นศักดิ์จะเป็นกัปตันเรือลำนี้ และเราก็หวังว่าจะไม่มี Swordfish ตอนต้นศักดิ์เล่นนะ เอาล่ะ งั้นเราก็ถอนสมอแล้วขึ้นเรือกันเลยดีกว่า
ตอนนั้นมีคนยิงมึงอ่ะ
เอาเลยนะ
โอ้ยตัวที่ไกลสัตว์4 กิโล
เราทราบเห็นแล้ว ฮึบ
敵艦に命中。
อุ้ยสองแล้วว่ะ
แต่ถ้ามุมเนี้ยคุณต้องยิงคางอะไรง่ายกว่าเยอะนะแม่งเปิดกลับ
เอาดู
ปรับ
โอเค
นี่ไง
駆逐艦を撃沈したよ。
สวย
ใช่ยิงช่วยยิงคุณได้ปะ
ยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่เนี่ย เนี่ยตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำอยู่เนี่ย
มันอึดจังวะ
命中。
ไอ้ยังใครแลมกูเนี่ย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ปืนกูเตี้ยไปหมายถึงว่าปืนกูสูงไป
กะยากมากเลยไม่เคยยิงใกล้ขนาดนี้เลย
艦長、船体に亀裂が、浸水が止まりません。
โอเคสวยจะได้
Target destroyed
ไม่เอา
เชื่อมีไม่เอาด้วยนะ
ไม่เอา ไม่เอา เอา โอ้ยเรือพรีเมียมปะเนี่ย ได้เวลาละ ขอละกันนะลำนี้เนี่ย ฮึบ ไม่เข้าเหรอ
เล็งตำแหน่งแบบเดียวกับเมื่อกี้เลยต้นแต่แค่ปรับมุมองศาขึ้นลงอีกนิดนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้โปรด
โอ้ fuck
ได้โปรดช่วยบึ้มที
อ๋อบังคับการกูไม่รู้กูไม่อยากเป็นแบบ USS Kid ไอ้เหี้ย
<laughs> อุ้ย
อู้
ไอ้ top rate มันไปไหนกันหมดวะ
บริบาลไม่ได้มั้ง
เนี่ยคนในห้องตั้ง12 คนเอากูเข้าไปเถอะกูไหว้แล้วนะ
ถือว่าเราก็ตัดไป World of Warship
โคตรเจ๋ง
เหมือนไอพี่ฟูอย่างนี้แล้วก็ตัดเข้า GTA เลยอะ
เหี้ยของจริงไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง
เฮียแป๊บซี่มาแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เกมกลับมาแล้วเกมไม่ถึงห้อง
ไข่สุกแล้ว
เหี้ยกลับไปต้มมาม่ากับทอดไข่มาใส่มาม่ายังเร็วกว่ามึงเลย
วันนี้ยังดีที่หาห้องได้
ใช่ใช่ใช่
วันนี้โชคดี เฮ้ยเหี้ยเกมแม่งบังคับกูเกิดเลยแม่ง หันเปิด เร็ว
ลำนี้เจอแล้วลำนี้ ไม่มาทางเฉียงมาทางเฉียงมาทางเฉียง
ๆมันรู้แล้วต้องสั่งมันอ่านชื่อเราแล้ว
เฮ้ยปืนมันมาทางนี้แล้ว
เออต้องสั่งรู้ป่ะมันไม่ได้ชื่อมันแพ้อะไรมันแพ้เครื่องบินทิ้งระเบิดเว้ย
เลยยิงเลย
ไหนลำไหนอีกทีดิ
ลำนี้จ้ะลำนี้
โอ้โหปืนกูยังไม่ถึงเป้าเลยแม่งเอ้ยโอ้โหลำนั่นอะไรแดงๆน่ะเห็นว่ามีลำแดงๆด้วยอันนี้ก็คนปะเนี่ย
ไม่ได้จะเป็นอาจจะเป็นเออก็ได้มันคล้ายๆกัน
คน
คู่เลยเหรอคู่เลยเหรอ
ลำแดงคน ใช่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 รัสเซียรัสเซียชื่อรัสเซีย
จะได้มึงยิง
ชิบหายแล้วต้องสั่ง
ลำแดงไปเดี๋ยวกูยิงลำขาวโอเคป่ะ
โอเคโอเคโอเค target lock
เชี่ยกูยิงเลยไปเยอะเลยว่ะ
ปะเป้าเลยยิงไป
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ
ว้าว
ล้างแหกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ จะได้ยิงต่อไปยิงต่อไป
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ลำแดง next station ลำแดง อยากออกขวาเลยกูไม่อยากเป็นเป้าไว้
เพื่อองค์จักรพรรดิ
มาแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูได้กูหาย
แม่งเนี่ยเอาเราจริงด้วย
เฮ้ยมันจะได้ไปยิงกูเพื่อนมึงเอาเลยมึงเอาเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหกระสุนกูแบบ <laughs> ข้ามไปเลย
ว้าว
อุ้ยโอ้ย แม่งเพื่อนยิงล้างแหกไอ้เหี้ยคนเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยสัตว์บอทแม่งยิงเอาตายเมื่อกี้
next station battleship ไม่จะได้แค่ตอนนี้มันว่ะ
หาคนดิ
ลำนี้จ้ะลำนี้
นี่ลำนี้เลสลุยกลับมาแล้ว
ทำไมแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเนี่ย
reload reload reload
Fire alarm
ไป กำลังเดินทางสุดกำลังเดินทางฮึบ
ถึงแล้ว
อุ้ยตามไปไหนวะ
ปั๊ม อุ้ย หลบกระสุนกูดีกว่าหานี่
โหลดอยู่โหลดอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ ต้องเล็งรางมัน
หรอใช่ใช่ใช่ มันเลี้ยวอ่ะมันหันหน้าให้เราเลย
หันด้วยเดี๋ยวหันด้วยหันด้วย
ข้าศึกถูก
อุ้ยเป็นมากเป็นมาก
ป้อมหน้ามันเสียป้อมหน้ามันเสีย
โดนเร็วๆไอ้น้อง
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอย่าปล่อยให้ใครรอด
เอ้าจมตอนไหนวะเอามึงจมตอนไหนวะ เอาไม่ใช่เชอร์เหรอวะนึกว่าเชอร์ไอ้เนี่ย
นั่นดินี่เราตักนี่คน
รับทราบรับทราบรับทราบ
หายแล้วแม่งใกล้เกิน
เร่งแล้วเร่งแล้ว ยิง
น้ำมันเข้าเรือมัน
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ไปถึงปืนมันนะ โซสโปมันเหมือน Bismarck จังวะ
อ๋อไอ้สเวสโปมันคือไอ้นี่มันคือพินยูเจนที่มันพวกเฮียนั่นพวกรัสเซียมันเอาไปอ่ะ
จะได้ battleship
ไหน
ฝรั่งเศสหรือฝรั่งเศสอีกแล้ว
ไก่สัตว์
ที่เรียกนี่จะได้ถ้ามันไกลอ่ะมันก็จะไม่สนใจเราไง
ว้าว
เพราะมันหันไปทางซ้ายอยู่เพื่อนเรามีโอกาสยิงมันเอ้าไปบึ้มตอนไหนวะอุ้ยโดนปืนมัน
ไอ้ลำนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ถูกต้อง จะได้มีสองลำอ่ะหรือว่าเราเลือกเอาลำใกล้ไปนะ คนทั้งคู่เลย
เรือมันต้องเล่นแบบเอาหันหน้าใส่เหมือนวอร์ชิป
ฮึบ
โอ้เล็งเผื่อโคตรเยอะ
เลยว่ะอุ้ยโดนปืนโดนปืนมัน
กระสุนกูไม่แม่นเลยเว้ย
โอเค
โอ้ย เสียงเอาอ่ะ
ต่อไปลำนี้รอตั้งนาน
ไม่ขาวอยู่เลยกูยิงไปตั้งนานทุกอย่างระบบทุกอย่างแม่งขาวจ้ว
โอกาสผิดว่ะ โดนบอดต่ออยู่แต่ไหวอยู่ อุ้ยสองกระบอกเลย ซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำ นำเข้ารัวๆเลย เรียบร้อย
ไม่เอาจังวะมันจะเกิดอะไรวะเฮียแล้วเนี่ย
เกิดใหม่ battleship มันเปลี่ยนลำจะเปลี่ยนรุ่นว่ะ
มันรู้เลยว่าเราเล็ง
มันเปลี่ยนรุ่นแล้วอ่ะ เต็ม
ดูการวางป้อมปืนเนี่ยใครก็ใช้กันแบบนี้
เหมือนจะเร่งเครื่องนะ เรียบร้อย
เชี่ย เอ้คนออกเกมแล้วสักสองคนที่มึงยิงอ่ะ
เอามา หมดโควต้าแล้ว
แม่งทำชีวิตเรือเขาไม่สนุก
ช่วยเรานี่หน่อยจะได้รัสเซียช่วยหน่อย เผามันเผาปืนมัน
เดี๋ยวนะกูโดนบอทยิงอยู่เฮียจะตาย
โอเคติดไฟแล้ว เรียบร้อย
敵巡洋艦
มีเรื่องเกิดใหม่ไหมจะได้
มีแต่เป็นบอทอะนะ Target destroy
เหลือคนสุดท้ายจะได้ชื่อเคมพีอะไรสักอย่างอ่ะ เจอแล้วจะได้ลำนี้
โอ
บางปะบางปะ
้ใกล้กูเลย บางบางบางเอา cruiser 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 เลยล่ะ
บางใช่ปะ
เจ็ด
ไป
รอวัดมันยังไม่เห็นกูมันยังไม่เห็นกูกูรอวัดอยู่
เดี๋ยวเพื่อนไปละ
ฟ้า
ฮึบ เออ
อุ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
อุ้ยขวานิดนึงจะได้ขวาอีกขวาอีก
กลางลำเรือ ปืนลองก็เข้าอย่างเงี้ยปืนลองก็เข้ามันหันปืนมาแล้วตาสัก
มันน่าจะมาหากูก่อนหรือเปล่า
ไม่นะกูอยู่ใกล้กว่า
เฮ้ยมันเบี่ยงซ้ายด้วยว่ะ
มันกู
ฮึบ อุ้ยเลยว่ะ
เฮ้ยตาสักมันจมมันจมมันจม
มันเอียงมันเอียงมันเอียงอะ
มันน้ำเข้ามันน้ำเข้าใช่มันเอียงมันเอียงน้ำมันเข้ามันลดความเร็วแล้วมันลดความเร็วแล้ว มึงก็เอาปืนฟุโซไปกินสิไอ้เหี้ย
เอ้ย กูคณิตศาสตร์อยู่เพื่อน เชี่ยฟินว่ะ
ไงเกิดอีกไหม อ่ะออกเก
เฮ้ยจะได้หมดแล้วว่ะเพื่อนหมดแล้วว่ะ
<laughs> โอ้ cruiser จะมาสู้อะไร battleship สองลำ
อยากกระทืบ ชิวแล้วอะไม่ต้องกลัวตายแล้วอะ บอทมันยิงเราไม่ค่อยตายเท่าไหร่อะ
มันไม่ค่อยยิงเราด้วยปืนใหญ่อะบอทอะ
ใช่มันยิงได้ปืนลองมันแค่ตอดเฉยๆอะถ้าแบบ damage มันไม่มีก็เอออีไปเถอะ
โอ้สั้นไป
วู้
ยิงได้ยังไงวะนะ
ชุดเดียวแหก